ถึงแล้วถึงแล้วบ้านแท่น เตรียมตัวแปลงร่างเป็นไอ้นู่น แต่ตอนนี้หาพี่บอยก่อนพี่บอยไปไหน ไหนวะ อ้าว
แหม
ขึ้นไปทำอะไรข้างบนลงมา
ฮะ
ลงมา
ก็ มาหาดูวิวดิวิว
โอ้เดี๋ยวข้างหน้าหงายท้องยิ่งเดี๋ยวเป็นไข้เป็นนั่นอยู่ลงมา
ฮะ
ลงมา
เหรอเขาให้อภัยยังข้างล่างอ่ะ
ให้แล้วลงมา
ข้างล่างให้อภัยนะโอเค
เดี๋ยวจะเป็นไข้หนักกว่าเก่าอีก
เฮ้ยชิบหายแล้วกู ก็ ไงวันนี้มาเข้าเรื่องเลยดีกว่า อำเภออะไรวะลืมแล้ว
อำเภอบ้านแท่น
อำเภอบ้านแท่นนะ
ตำบลสามสวน
ตอนนี้ผมอยู่อำเภอบ้านแท่นเป็นเวลา เที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่ง รู้จักไหมเที่ยงครึ่งคืออะไร ฮะ
เที่ยงครึ่งขี้เกียจจะบ่ายจะครึ่งแล้ว
บ่ายโมงครึ่งบอก <laughs> บ่ายโมงครึ่ง
โอ้ย
บ่ายโมงครึ่งนะก็ อยู่อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ
ตำบลสามสวน
ตำบลสามสวน สามสวนนะ ก็จะมาทำเจ้าซูโม่คันนี้นะแต่ซูโม่คันนี้ขายนะ
ให้ไวเด้อวัยรุ่นให้ไวหัวเครื่องเตรียมตัวเด้อ
หัวเครื่องเป็นEM 100
เฮ้ยมึงขอเบอร์เจ้าของบ้านไปสิ เจ้าของ
แล้วก็ หัวเป็นซูโม่นะหัวเป็นซูโม่ หัวเป็นซูโม่นะครับ ก็ดูภายในก่อนอ่ะถ่ายเข้าไปดู ดูดิเป็นไง
VIP นะ
มีผีหลอกไหม
ไม่มีอ่ะ
ฮะ
ไม่มีแต่พร้อมไปแต่ง VIP ได้เลยบอกอย่างเดียว้
ซื อไปแล้วแถมผีป่ะ
ไม่มีผีมีแต่ผี
ผีไม่มีนะโอเค เอาเดี๋ยวมาฝั่งนี้เดี๋ยวยกหัวให้ดู ขายนะหัวกับเครื่องนะได้หัวกับเครื่องนะคันหน้าไม่ขาย
อย่างนี้เลยไม่มีถอด หัวเครื่อง
ชุดแต่งได้ครบ มา
ไม่มีถอด
เอาดูเครื่อง EM 100
เครื่องเล้าๆเลยเสียงยังแน่นอยู่เลย
เครื่องดีๆนะ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูเลยเดี๋ยวให้รายละเอียดยืนอยู่นั่นแหละเดี๋ยวดูสิเป็นไง กูติดพุ่งชนยายเลยดีกว่า
หืม พี่บอยดึงดับค้าง
มันก็ดึง นี่เดินมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ ปั๊มเปิมดีหมดนะเดี๋ยวดูควันนะปั๊มเปิมไม่อ่อนนะดูควัน
เร่งตามมือพังตามตีน
โอเคนะ หัวซูโม่นะดูลงล่าง
กิบกิบ
สวยนะก็ได้หัว บันไดล่าง กระปุกไม่ได้นะแล้วได้อุปกรณ์หัวรับหลังในตัวนี้หม้อนงหม้อน้ำได้ครบหมดกับเครื่อง เกียร์ไม่ได้นะหม้อน้ำได้ ดูไปแล้วนะกันชนตียื่นสวยๆนะ
ของแต่งเอาไปท่วมๆอย่างนี้เลย
ของแต่งไม่ได้ถอดนะเอาไปครบหมดเลย
ไม่มีถอดเอาไปครบเลยให้ไวให้ไว
กันชนเนี่ยครบหมดเลย
ให้ไวเลยวัยรุ่น
กออากาศนี่ได้ บันไดล่างนี่ได้อันนี้บันไดนี้ของเด็กก้านะ ของเด็กก้านะ ได้เครื่อง EM 100ไม่ได้เกาะโบนะตัวนี้โบไม่มี อ่ะ เดี๋ยววางหัวก่อนเดี๋ยวมาฟังราคากัน เดี๋ยวมาฟังราคากัน
โบไม่มีมีแต่โบ
มา ก็ ดูเนี่ยผมถ้าใครมีนะมีรถเอาไปใส่รอเลยนะ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยใช้ได้เลยนะก็เจ้าของเปิดมาบอกว่าไม่อยากให้ขาด100,000 บาทคือ100,000ถ้วน นะครับใครอยากได้ก็ ไปไหนล่ะพ่อหนุ่มเบอร์โทรใครเบอร์โทรใครมีมั่ง
ไปเอาเหล็กแล้วมั่งไปซื้อเหล็กเปล่า
เบอร์โทรตรงไหนมี ฮะ
มีเบอร์เขาไหมพี่
เบอร์โทรใครมีเบอร์ ไม่มีอ้าวไม่มีติดต่อใครอ่ะ
ติดต่อเดี๋ยวติด
ฮะ
ต่อช่างเลยว่าสั่นเจ้าของว่า
รู้เบอร์โทรไหมเวลาเขา
ไม่ใช่เบอร์โทรบอกได้ไหมเบอร์อะไร
เอาเบอร์แม่ก็ได้
เบอร์แม่เนี่ยเบอร์ 0อ้าวฉายกูมาหากูเนี่ย นี่เห็นไหม0 9 4 5 5 0 6 0 1 5อ้าวฉายแบบนี้ฉายดูอีกทีนึงเอานิ่งๆเบอร์นี้นะ
นี่ เบอร์ตามนี้เลย
เบอร์ตามนั้นนะ โทรไปได้เลย ก็เจ้าของไม่อยากให้มันขาดแสนก็คือ100,000ถ้วนก็จะดีอาจจะต่อรองได้นิดหน่อยไม่เกินหมื่นนะ
100K 100K
แต่ผมบอกว่าได้เลยอย่าถ้าสภาพเงี้ยไม่ต้องต่อหรอกโอ้โหเอาเถอะหาที่ไหนไม่ได้
100K
นะครับก็เนี่ย ใครมีซูโม่นะใครมี KT นะ KT เป็นคนทุนน้อยนะเอาตัวนี้ไปใส่เลยจบเลยทั้งหัวทั้งเครื่อง จบวิ่งได้สบายนี่
100K นะไม่ใช่ร้อยนี่นะ
เนี่ยชุดแต่งแจ๋วเลย รถขับได้ปกตินะดูเป็นขาสูงนะซูโม่ขาสูงนะ อุปกรณ์สวยๆนะ ดูเลยเอามาดูเบาะข้างซ้ายหน่อย
อย่างหล่อ
เปิดมาเบาะข้างซ้ายเดี๋ยวจะมีคนนั่งข้างซ้ายด้วยเอาระวังนะ3 2 1แอะแอะหลอก
นี่
<laughs> ไม่มีนะ
ตีตู้นอนไปแล้ว
ตีตู้นอนไปแล้วโอเคจบนะกี่นาทีแล้ว
ห้า
5 นาทีแล้วเดี๋ยวมาเข้าเรื่องผมมั่งก็ เดี๋ยวคันนี้ผมจะมาทำเป็นเจ้าซีรีส์700เดี๋ยวคนสงสัยจะถามขายทำไมก็นี่ไงนี่มาแล้ว
นู่นของใหม่ ต้องใช้ไล่กว่าเดิมอยู่แล้ว
นี่ จะใส่เป็นเจ้าซีรีส์700นะ เครื่องเป็น E13C
ยูโรไฟ
เป็นเทอร์โบไฟฟ้ากล่องข้างเครื่องนะเป็นยูโร 5 ดูข้างหลังก่อน
หัวแอร์ดู
ไอ้เหี้ยแมวไปยังวะ
อันนี้ยูโร7
นี่แถมแมวตวง
นี่ สองตัวเลยข้างในด้วยตัวหนึ่ง
นะ นี่นะมาของมา
ยูโร7ยูโร7
ก็ ถังลมชุดถังลมอุปกรณ์อยู่นี่ครบ
กันชนช่ำๆไปเลย
บอกไปหลายรอบแล้วนะถังลมถังลมนี่ดูเนี่ยตรงนี้มันชอบผุดูอย่างเงี้ยมาก็โอเคนะ ใช้ได้ตรงนี้จะเป็นเหล็กนะ ก็ไม่มีอะไรก็โปรเจกต์คันนี้ ไปงี้ดีกว่าโปรเจกต์คันนี้ก็จะมี วางหัวเครื่องเกียร์ เกียร์ใช้เป็นเกียร์อีตันนะ ใช้เป็นเกียร์อีตัน วางหัวเครื่องเกียร์ก็เกียร์ก็ต้องไปเปลี่ยนหัวหมูใหม่กลับรอบอะไรใหม่ก็เดี๋ยวเจ้าของเอาไปทำแป๊บเดียวก็ งานจะมีถังคัสซีด้วยคันนี้คัสซีกว้างๆอยู่87ทั้งถังให้ได้95นะเพื่อจะใส่700นะ แล้วก็เดินระบบลมเป็นเบรกแห้งทั้งคันนะมาดูระบบลมนี่ นี่เขาเปลี่ยนมาแล้วเบรกแห้งเห็นไหม
เมกา500
นี่เขาเปลี่ยนมาแล้ว เบรกแห้งเปลี่ยนไว้รอเรียบร้อยนะก็เดี๋ยว ผมจัดให้แจ่มๆเลยคันนี้เดี๋ยวเดินระบบให้เป็นเบรกแห้งทั้งคันจบกว่าสวยกว่าแน่นอน หรือ สงสัยกันเดี๋ยว มีรถลูกค้าบอกว่า แล้วข้างหลังผมจะใช้เป็นเบรกน้ำมันเหมือนเดิมได้ไหมได้หมดแหละไม่อยู่ที่ลูกค้าจะอยากทำแบบไหน
ได้ แล้วแต่ชอบ
ข้างหลังยังไม่เปลี่ยนก็ใช้เป็นเบรกน้ำมันผมก็ทำให้ได้เบรกได้อยู่ดีกว่าด้วยอยู่ดีก็คืออยู่ดีเหมือนกันแหละนะ แต่ถ้าเป็นเบรกแห้งมันก็จะได้เต็มระบบมันแค่นั้นเองนะครับก็ไม่มีอะไร วันนี้วันแรกวันนี้ก็เป็นเวลาจะบ่าย 2แล้วเนี่ยยังไม่ได้ทำหาอะไรเลยเนี่ยดูดิ ก็
มาอีกแล้ว
เดี๋ยวดูเคลียร์สถานที่แล้วก็
ฮะ
เนี่ยอย่างที่ผมบอกไว้งานทำนอกสถานที่นะมันไม่ง่ายนะกี่นาทีแล้ว
7
7แล้วใช่ไหมพอได้อยู่อย่าให้เกิน9นะ เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีมาอยู่อย่างเงี้ยเอาแล้วดูแผนดูรอบๆนี่มันโล่งเลยไหมโล่งไหม
ไม่มีนะลมอ่ะแดดล้วนๆ
โล่งเลยนะ แล้วผมก็ต้องหาวิธีที่จะทำยังไงก็ได้ให้รถลูกค้าเสร็จให้ได้และให้ได้เร็วที่สุดด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจ ส่งกำลังใจมาเชียร์ผมหน่อยก็แล้วกันนะฮะก็ใครรับชมอยู่จังหวัดไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ที่นี่ที่ชัยภูมินะฮะอำเภอ
บ้านแท่น
บ้านแท่นนะฮะตำบลสามสวนนะก็เดี๋ยวรอดูกันว่า วันพรุ่งนี้ความคืบหน้าจะเป็นไงเดี๋ยววันนี้ก็จะเริ่มรื้อหัวออกก่อน คือเบื้องต้นเลยรื้อหัวรถเครนอยู่ไหนอะไรยังไงที่ยกหัวเป็นยังไงอะไรไงก็เดี๋ยวต้องรอเคลียร์ดูนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม
บายบายปูนปูน